มันอยู่ไหนวะ ยิงเพื่อนกูไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูบูเองกูบูเลยเพื่อน แป๊บนึงปั๊มน้ำก่อน มาแล้ววะ อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรแต่กูรู้เพื่อนมันตายสองตัว มึงมาร์กอะไรชิด
Marked a location. Marked a location.
ตีหนึ่ง
ここに敵がいるよ。
ไม่ก็ว่าอย่าแล้ว
ตีหนึ่งเต็มเต็ม
Marked a location.
มาจุลเกชัน กูจองนะครับบ้านเนี้ย
กูไปบ้านแดงนะครับ
แต่บ้านเนี้ยปืนเพียบบอกก่อน
แต่บ้านแดงไม่มีปืนบอกไว้ก่อน
โอ้โห เอ็ม โฟร์ ลูกพ่อ
โอ้โหกระทะลูกพ่อ
ทะลูกพ่อเขาอะ
คือไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้สัส
เอ้ยเอ้ย ปาดยา กูไปบูแล้ว
ไปเลย
มันอยู่ตึกโน้นตัวหนึ่งอุ้ยไม่ไม่อยู่ตรงนี้ตัว
กูไม่มี
เนี่ยบ้านข้างหน้าเลย
ここに敵がいるよ。
ที่หน้ากูทิศเพื่อน
หน้ากูก็มีเหมือนกัน คุยหลายๆสัตว์
ในในบอกได้เอ็ม
ห้าวเหรอห้าว
โฟร์ ไง
กูได้แต่กูไม่อยากใช้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
บาสเพื่อนมันมาแล้ว
เออมึงอยู่ไอพีทไม่ใช่เหรอ ไอพีทมึงช่วยทิศดิ
โอ้โหมันแตกอะ อะไรนะ ไม่ ไอคนที่มายิงกูน่ะมันแตก
ไปเพื่อนไป
ยากับ
เพื่อนไปบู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  หน้ากู
ยังมีมีอะไร เลิก
เพื่อนกูโดนยิงกูโดนยิงเพื่อน
โอเคเพื่อน
ตรงนู้น
Marked a location.
อุ้ยเฮียตรงใกล้ๆกูเลยนี่หว่า
ไอ้เชื่อมสโมกเห็นปะ ที่ข้างหลังเคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อน
อืมกูยิง
Marked a location.
ตรงสโมกกูยิงมันน็อกไปแล้วอะ
มีเพื่อนดิมันต้องมีเพื่อนดิ
เนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ ตรงเนี้ยนะ
I got supplies.
ตรงก็ตรงสโมกอะเมื่อกี้
เออเออ ไอพีทไอสัตว์แบ่งสีเขียวกูบ้างงี้อุ้ย กูโดนยิง
ดูยิงแต่ตรงไหนอะ
Marked an open door.
ตอนหน้ามึงอะ ก็คือไอ้พีทโอ้โอ้โอ้ ไอ้พีทแย่งทุกอย่างจากกูไป
เอ้ยมีตรงกำแพงสอง
นี่ไงไอ้สัตว์สมควร
เรื่องของมึง
มันโดดมาแล้วดิมโดดมาแล้ว
เราเห็นละ
มือละออมมือละ
แล้วโกไป ด้วย
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงต้นไม้ฝั่งซ้าย
กูปัดสโมกให้สโมกให้ ล่วงล่วงล่วง
ยัง ตัวล่วงแล้วตอนเนี้ย
ไม่อยู่อยู่เฉย อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มันล่วงแล้วแล้วมึงทำอะไรอยู่บ้าน
เก็บของไง เฮ้ยเหี้ยข้างหลัง ไอ้ทิศไอ้สัตว์ไอ้เวน
รู้เรื่อง
เฮ้ยมาอีกตัวนึง ของกูเหรอตัวเนี้ย
เหี้ย เหมือนมึงรีบอะ
กูจะตามเอง
ตายหมดแล้วมึงจะ
กูจัดการเอง
สิ่งที่มึงทำได้ตอนเนี้ยทำได้ดีที่สุดคือหายามาแบ่งให้กู
เยี่ยมจริงก็เป็นพวกอะไร
เฮ้ยคูณสามเหลือปะเนี่ย
เลิก เอา
ดับแล้ว
แม่ง
ไอ้พีทมึงแบ่งสีเขียวมึงงี้ มึงอ่ะคนเดียวเลยไอ้เหี้ย แม่งเก็บอยู่คนเดียวไอ้สัตว์ เอ็ม โฟร์ ก็แย่งกูไปควย เหี้ยจริงๆดีนะกูได้
สายเจ็ด
เอ สองสี่ มา
ไง เอ็ม โฟร์ มีนี่ไง
เออกูกำลังไปนี่ไง มึงเบาๆอีกเหี้ยเดี๋ยวที่ถึงก่อนกู
ไปแล้ว
แบ่งสีเขียวกูบ้างงี้
ไปนะ
ถึงเขียว
แต่เพื่อน
ถุงเขียวแบ่งกูบ้าง
คนไงวะ
ไอ้สัตว์ มึงกดคำว่าทิ้งอ่ะ
อ่ะเอาไปพอแล้ว
เออเออพอละพอละ
ถึงออกไปเยอะเกินอ่ะ
<laughs> ทิ้งให้กูกูจะรู้มึงไหมอ่ะ
ไปแบบ
ไอ้เหี้ย
ตา
อะไร
แย่งแค่สิบนัดพอแล้ว
มึงมีเยอะแล้วมึงให้กูทะเยียสินัด
เยอะยิงไม่โดนตัวหรอก
ใคร
เนี่ยตรงเนี้ยกระสุนเขียวเพียบเลยแต่กูเก็บหมดแล้ว
ใครยิงไม่โดน กูก็จะไปช่วยมึงไง มันอยู่ไหนมันยิงไปตรงไหน
มันตอนนี้มันเก็บศพกูอยู่อะ ศพกูอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ไหนวะ
ตรงกำแพงแตกอะ มันไปแล้วล่ะมั้ง ว่า
นี่ไง
เนี่ยรถจอด มันจอดอะ
จอดจอด ไอ้เหี้ย
มีสองตัวนี่หว่า
เออ
ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิง และใครต้อง ใจไปมาก
นะ
มากกว่า